สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์ดสุขุสุขคนมื้อนี้พบพ้อกันยามเช้าพี่น้องเวลาบ้านหกโมงนี่แหละพี่น้องเอ้ย
บอกเวลาคักแน่
ตามเอฟ ซีคำขอ พี่น้องอะนะ เอฟ ซี เพิ่นอยากรู้ว่าแต่ละมื้อว่าตอนเช้าจักโมงมื้อนี้ประมาณหกโมงนี่แหละพี่น้อง
โดยสบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อ
บอกประมาณหกโมง
ถือว่าในคลิปวิดีโอนี้
หกโมง หกโมงสามสิบเอ็ด
หกโมงสามสิบเอ็ด หกโมงครึ่งเนาะถือว่าคลิปวิดีโอนี้พี่น้องแม่น้องคอมถือของไปนำเนาะ จะไปอะนะ ไปซื้อจักจั่น ไปเบิ่งไปส้มว่าอะนะผู้ที่หาจักจั่นมานี่จะได้หน่อยได้หลายปานใดเนาะเพราะว่ามื้อนี้มีเอื้อยๆอยู่ทางโรงเรียนเพิ่นสั่งจักจั่นนำแม่น้องคอมเพิ่นว่าคันมีแล้วซื้อมาให้แหน่ แล้วก็ไปเบิ่งไปส้มเลยว่าจักจั่นอ่านะอยู่ทางบ้านแม่น้องคอมเขาเจ้าขายกันแบบใดเนาะจะได้หน่อยได้หลายปานใดพี่น้อง ไปนำกันเลย โอ้ย ถือว่าจักจั่นมื้อนี้ก็บ่ได้หาเองดอกพี่น้อง เพราะว่า ตาพอคอมเพิ่นบ่มีหมู่ไปเมื่อคืนนี่ <coughs> เอื้อยเขาเจ้าสั่งมาเนาะ แต่โรงเรียนน่ะอยากได้จักจั่น <coughs> ไปลุ้นไปเบิ่งว่ามื้อนี้ อ่าบรรดานักหาจักจั่นเฮาเพิ่นสิได้จักจั่นจักร้อย จักร้อยจักพัน เพราะว่าอันนั้นพวกนี้เขาหาเป็นมืออาชีพขนาดเลย เนาะพ่อคอม
แม่น
กลางค่ำกลางคืนเขาก็บ่ได้รับได้นอนเนาะ
กลางเว้นก็บ่ได้อยู่
กลางเว้นก็บ่ได้อยู่
คืนก็บ่ได้อยู่
กลางคืนก็บ่ได้อยู่
ตื่นเช้ามาก็บ่ได้อยู่อีก
ตื่นเช้ามาก็บ่ได้อยู่อีก แสดงว่าเขาไปมื้อหนึ่งสาม สามยามอุ๊ยโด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 
บ่แม่นสาม
ฮะ
เที่ยงก็ไป
เช้าเที่ยงแลงกลางคืน
แลงก็ไป คืน
เช้าเที่ยงแลงกลางคืนมื้อหนึ่งสี่เวลาพี่น้องเขาจะไปหาจักจั่นนะ
เช้าสาม แลงสามแลงหนึ่ง
โอ้ทางนี้มันยังอยากมืดอยู่ตะเวนกำลังขึ้นเด้นะ พอดีครับอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าๆเลย เพราะว่าบ้านแม่น้องคอมนี่ ช่วงเช้าๆเนี่ยนี่จะบ่มีรถแล่นผ่านเนาะ เป็นบ้านน้อย ไปซื้อจักจั่น
มันพิจาร
ไปซื้อจักจั่น อันนี้ก็เป็นเฮือนหลังเก่าที่เฒ่าแม่มอบให้วัดเพิ่นม้างไปเรียบร้อยแล้ว จนได้ปีปลายจังได้ม้าง <coughs> ตอนนี้หกโมงครึ่งเนาะ
สามเอ็ด
หกโมงสามเอ็ดโอ้ยสิทันบ่บัดนี้
สามสอง ทันทันตัว
ทันไปโรงเรียนนะ เผื่อเอาจักจั่นไปส่งหลายหม่อง ซื้อไปนี่ก็บ่ได้เอากำลงกำไรหรอกพี่น้อง ซ้ำเก่าราคาซ้ำเก่าแบบว่าซื้อมาแต่นี้เท่าใดแล้วก็ไปอันส่งต่อให้เขาเจ้าเท่านั้น แบบว่า
บ่มี
บ่ได้เอากำไรกำไรนะมีแต่แบบแบบเขาเจ้าฝากซื้อว่าซั่นซะ เฮาบ่แม่นแม่ค้าคนกลาง ก็เลย เพิ่นฝากซื้อก็จัดไปตามคำสั่งคำบอกของพวกเอื้อยๆเพิ่นนั่นล่ะ
มันเป็นผู้อิหยังผู้ถือคนกลาง
<laughs> เพียงคนกลางเพียงแต่เป็นผู้ถือบ่
ถือคนกลางบ่ถือซื่อ
แต่ว่าแม่ค้าคนกลางน่ะบ่แม่นแล้ว คิดว่าเจ้าของใส่เสื้อปีนบ่แม่นเนาะ <coughs> เฮือนหลังนี่ล่ะพี่น้องบ่อนที่เราจะมาเอาก็ได้ มืดเลย กล้องยังอยากมืดอยู่
คือมีสมอย
จากคือสมออยู่อะ
จันทร์ก็บ่ตื่น
สิได้อยู่บ่น้อนี่ รุ่นรุ่นพี่น้อง ว่าสิได้หรือบ่พอปกตินี่เขาเจ้าค้าขายถูกมื้อถูกมื้ออะนะ มื้อนี้เฮาสิได้บ่ เอา
โอ้
เนี่ยไปไปไสเบิดแล้วพวกน้องนะ
จัดเลยได้เนาะ
เนี่ยจักจั่นได้สิได้ซะ
เดี๋ยวแล้วยังหันมาครับ
เฮามาซื้อจักจั่นได้นี่
เดี๋ยวนี้ไหน
เด้ยัง
นี่เหรอ
เออนี่เด้เนี่ยเอาออกมานั่ง
เอาออกมาให้เอื้อยแน่นะ
ได้ซุมโตได้เท่าใด
เอาออกมาให้เอื้อยนี่
ได้เท่าใดคืนนี่
หาว่าแปดร้อยเพื่อทลายให้เลย
แปดร้อยเออเอามามามานับ
เออมันดับให้เอื้อย
ใส่หาธงมาใส่พร้อมเด้อ
เขาได้ยินแต่เขาหรือว่าบ่เห็น
เออ
ป้าตัวพี่น้อง
เออ
เพิ่นว่าได้
มือชื่อไปยังงานหลาย
ซื้อไปให้เข้าเจ้าเข้าเจ้าผากซื้อ
เออ
ผากซื้อแต่เงินบ่ทันมาเพราะเขาบ่เห็นจักจัน
บอก
เออ
เอาบ่ทุกอย่าง
เอาแหละ
เอา
เพิ่นว่าได้เท่าใดบางใดนี่
แปดห้อย
เขาไปจุดคืนนี่บอกเอาผมหูจัก
แปดห้อย โอ้โห
เขาไปจนบ่ได้อยู่เดี๋ยวนี้
เฮ้อ
เขาไปจนบ่ได้อยู่อ้าวทำทุกอย่าง
เอาไหนพอเขา
คนเนาะ
เขาไปจนบ่ได้อยู่ได้นอนบ่
เออจักว่ายามใดมานอนหมูเหงื่อเลย
พ่อเราบอกไม่จะจัด
ใช่
ฮะ
เลยมาจองจักจั่นได้เดียวนี่
เอาบ่
เอาละ
สามร้อยสี่สิบจ้ะ
น่ะ
เอาฮอดหกร้อยผู้เดียวนี่นะ
เออ
เออเอาไปเสียมาให้นี่เขาของเขากันนะใส่กันแหละ
เออ เออ
เออ
มึงสิ ร่วมกันเถอะ
สาธุ
มันจะเป้ามาให้เด้อ ย่างใช่
เอานับเลยมาสิสวยเอื้อย
เนาะ
มานับก่อน
มันจะออกหลับย่างย่างย่าง
เอาใส่ของหันช่องร้อยหัน ไม่ค่ากับพืชสินวาบวาบอยู่ แม่น้องคอมเอ้ยอันพี่น้องเอ้ย แม่น้องคอมน่ะสิได้อันตั้งอยู่เฮือนหลังนี้เป็นบ่อนขายสัตว์ป่าเลยเลย เขามีอันอันสัตว์อันธรรมชาตินี่ขายถูกยามเด้อเป็นพวกจักจั่นแมงอิหยัง กระปูกบเขียดกระป้อมกระแปมเขาหาได้เบิดเด็กหน่อยจูนี่นะ
นก
นกบ่นกหยังแหละ
นกเขา
นกเขาก็ขายบ่
ยักษ์หน่อยเห็นแต่เป็นข้าก็กิน
เออ
ได้ตัวสามตัวสี่
เอาใส่ของให้เอื้อยหันสองร้อย สิได้อีบ่หกร้อยค่ะรวมเบิดนะ
เอาถ้าคุณถ้าคุณก็สามร้อย
เอาเขาว่าได้แปดร้อยได้เขาอ่ะ
เอาถ้าคุณก็สามร้อยข้างนั้นข้างนั้นก็จะไม่ให้สามร้อย
เออ แต่ได้ไทยเดียวนี่บอกแปดร้อยนะ
ฮะ ก็ใช่แม่ไม่ไม่หนีแต่ว่าแปดร้อย
เออเนี่ยมันจะเอามาให้อีก
เขาครับ
ฮะ
เขาครับเฮา
อย่าเอาซ้ำเขาลง
ที่ไม่แห้ง
เกินไปพี่น้องเลยจักจัน เขาไปหาบดคืนบดเว้นได้ <laughs> จนบ่ได้รับได้นอน
อืมก็ซื้อ
โพดคัก
ที่หนึ่ง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
อ่า ไม่มาอีกแล้วได้ทางหลังหันจักจันนะ
นับแล้วเลยเด้อ
นับนับมาแยกออกได้หาซิบค่ะ
เมื่อเป็นหลับไม่
นับแล้วเลยเด้อ
เท่าได้แหละ
เอาเด้อข้างจ้างบ่เสีย
แล้วเป็นหลับไม่
หักเขานับขาดแล้วสอง
เออ
เท่า
ร้อยสี่สิบเอื้อย
สองร้อยสี่สิบ
แต่เงินเฮากว่าเบิ่งแหน่สุด
สองร้อยสี่สิบเห็นได้ได้หัน แยกใส่ได้ได้วะ
โอ้บ่ต้องเอาเราเอาไปเป็นธง
บ่แล้วมันลายเจ้า มันลายเจ้าเอื้อยก็บ่อยากไปนับลำอีกได้เฮ้ย
เขานับแล้วแล้วของเฮานะของเฮาคนเดียวน่ะนะ
พ่อว่าทุกอย่าง
เอามามาทงยางนะ
บ่แต่สิเทศของยางบ่
ตอนนี้ห้องกระย่ามปากของพี่น้อง
ยามปากของ
ด่านอันนั้นนักห้องเพิ่นหลักเราเลยไปที่
อย่านะห้องหลักลอยออกจากเวที นักห้องเสียงสวรรค์สมได้นี่ บ่แม่นใต้ดินได้นี่พี่น้องเอ้ย
เดือนเกี่ยวเรื่องห้องไข่พี่น้อง
เออสองร้อยกับสองร้อยเฮ้ย
ว่าเขาไปติด
นับอีกนับใส่นับอีกใส่ธงน่ะ
เต็มของ ยังไม่นับ
นับจะใช้
ใส่ธงน้ำลุงตัวน่ะ
อ่าที่ปลูกก็ร้อยหนึ่ง
เท่าไรนั่นก็
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ทั้งเบิดนี่เอ้ยเอาหกร้อยนะเดี๋ยวนี้นะ รวมทั้งของเงินนางเอรวมทั้งของโตนะหกร้อยนี่
อืมนับ
นับสโลนหาห้าก็ได้สองร้อย
ต้องเฮาสองร้อย
น้ำน้ำใจเด้
ต้องเฮาสองร้อยสี่สิบนั่นนะสองร้อยจะกันนะสิบเฉลี่ยสิบ
เออ อ่า อ่า เออเอาออก
นับออกสี่สิบเลยจ้าขึ้นแล้วนะ
สู้กันยับเออเอาออกสี่สิบคันว่าสองร้อยสี่สิบก็ได้
กาให้เล่าเบิร์ดเนี่ยแล้วข้างนอกเราอันนี้นะเราอยากไปหลอกท้าย
อ่า แม่นความมันนะซุปโตไปหลอกคายกับเสียน้ำมันตัวอีกเอามาเอากับเพื่อนนี่มันดีพอแห้งเลย
อืมให้มันจะ อืมพอดี
จับออกสี่สิบ
อืม
แล้วก็ถอกตัวนี้ลงใส่ คันว่าไถ่ธงซุมโตกะอันน่ะ
อืม
แห่งมีอันเดียวมอว่ะ
แม่นต้มเล่าคือ โอ้ยสิมันจับดีอยู่แถวๆนั้น
มันเกาะดีได้มันตะหน่างค่ะ
อืม มันก็คือที่หล่อแล้วแหละ
นี่มันต่อ
เออสำกันกับจิหล่อแหละ
เออ มันที่หล่อ
ถ้าหัวเปก็บ่มีไหมีห้องเนาะ
อืม
โอ้ย
เฮ้ยจะนั่งอยู่ในนับแต่เท่าไรนี่นะ ดีนับไปหกสิบก่อน
หกสิบ
จังสิฮอดร้อย หกสิบ
เดี๋ยวจักร้อยละเท้าสองสี่ห้าร้อยนับอีกหกสิบพอดีเป็นหกร้อย
นี่ต้องร้อย
คือบ่เอาเบิด
เออ
คือบ่เอาเบิดนะเอื้อย
เขาสั่งเท่านี้
คือสั่งหน่อยนี่แค่
ว่าเอื้อบ่ทันได้หาลูกค้าหลายหากะเว้าเทื่อเดียวได้นี่เขาสั่งมาหาร้อยหกร้อยนะ
เออสักหน่อยก็มาเอา
คือบ่จะเอามันเบิดมันหลายจะเอาเบิดบ่
เอามาเอา
โอ้ยจักเอื้อยสิไปขายทางใดหายกันบ่มีคนสั่ง เอื้อยไปโรงเรียนได้นี่นะ ไปฮอดแล้วก็เขานั่งห้องเรียนมันก็บ่ได้ไปทางใด
บ่แล้วว่าผู้สั่งคือว่ามันเบิดว่า
มันวันศุกร์
มันมีสำนักสำนัก
โอ้ย อ่า
วันศุกร์คนมือ
วันศุกร์เบิดมื้อแล้วมื้อนี้
เออ วันศุกร์
หลาย
น้องว่ามันลายให้กินไปนำทางเอื้อยสิบ่ได้ขับรถขับล่างล่ะเนาะสิเมาแต่กินจักจั่น <laughs> สิบ่ฮอดใช้ละเนาะ
เนี่ยป้าเป็นน้ำแน่
เออ เอามันบินไปได้อหั่นน่ะๆๆในธงยางน่ะ ไปได้มาจากซ้ายอันนี้โพดโพดแท้เนาะ
แล้วก็ไปติดกันได้
ไปดอนเดียวบ่นี่ พาตัวไปเอาดอนเดียวเป็นพัน
คือจะเขาพวกติดอยู่ได้ท่านจะมากันนะ
นอนย้อนไปกุ้งมันเลยครับ
ฮะ
เราเราไปขึ้นกันนี่
เออ
อืม
ไปติด
เห็นแสงไฟอยู่บ่คืนนี้
เออไว้กุ้งโตขึ้นอยู่นั่น
เออ
โอ
อยู่ไปติดอยู่กงไม้
้ ขึ้นไปตีอยู่ทางกกไม้เลยกลางคืนค่ะ
เออกลางคืนหลังเรื่องโคม
มันบ่แตกไปไสแล้วเนาะกลางคืนเนาะ
มัวแล้ว
นี่จับมาก็ได้
โอ
ขึ้นใกล้
้
ปรับเอาปรับ
พอดี
ครบบ่
เออ
อืม
นะ
เอานับเบิ่งดูจำนวนครบบ่พอคอมถุงละร้อย
เป็นว่าสองอันนี้
สอง
คัน
สามสี่ห้า
คันเจ้าอัน
หก
อ่ะยกโชงดูหกถุงบ่
สี่ถุง้
โอ
สี่สอง
สี่ถุงกับหนึ่งของ
สี่สองหนึ่งสอง
รวมเป็นหกร้อยบาท ตัวละบาทเลยเนาะ
อืมเจ้าบ่ใส่งาม
เอ อเพิ่นขายตัวละบาทพี่น้องหกตัวก็หกร้อยบาท ตอนแรกจะเอาได้เงินเด้อ
อืมไม่ใช่แล้วครับผิดเป็นหกร้อย
เอื้อยกลับมาแต่โรงเรียนเอื้อยเก็บมาให้
คือบ่เอาหมดในตะหนัก
เด้
<laughs> เขาว่าคือบ่เอาเงินในตะนางจักเอื้อยสิเอาไปขายใส่
เมื่อวานเขาขายพัน พันหาเมื่อวานขายอยู่บันดุงอ้าแต่ข้าวแซ่บคือแต่
ไปขายนะ เบิดบ่พันหาน่ะ
ใครก็เอาให้แน่คนละสองร้อยสามร้อยอ่ะ
อื
ถ้าแต่นับมันจึงจะลม
ม โอ้ย
นั่งนับ
มันนับไปทุกวัน
ของตัวบนนับทงละร้อยละร้อยละร้อยไป
มันผัดเมื่อยถือบันทงละร้อยนั่น
โอ้ย มันสิเมื่อยยังตึก
มาถือเป็นจุกแต่ขนาดทงเดียวพอแห้งเลยเนาะ
เฮ้ย
อืม
เออแล้วก็มายัดแดกลงแล้ว
ไปไปหนัก เลย
ปะพอข้อมเมื่อมันสิสวยเฮาได้เบิ่งในสวยแหละนี่ เผื่อไปยายอันธงจักจันให้พวกน้องๆเพิ่นอีกนี่
อืม
เอาสำหรับคลิปวิดีโอเฮามาฮอดนี่ก็สิจบไปส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง บ้านใกล้เคียงผู้ใดอยากได้จักจั่นแมงอีติดต่อมาเลย
นี่
มาเอาเองก็ได้อยู่ในบ้านน้องซิโน่นี่ บ่จักเฮือนมาแม่น้องคอมสิพามาแถวสีสว่างนาบ่อนาโมงเด้อ
ปักหมุดไปดอกวันนี้
ปักหมุดไว้ให้ <laughs> คัน
มาวัด
คันสิมา อยู่หน้าวัดนี่เนาะ
เขียนป้ายไว้เลยบ่
ไปะพอคอมเฮา จำนวนหกร้อยบาทมื้อนี้ เหลือเกินพี่น้องแม่น้องคอมยังงึดยังง้อว่าเขาจะเอามาแต่ไสโพดโพแท้นี่นะ เอาพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นำขอบใจพี่น้องทุกคู่ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป สำหรับคลิปนี้สบายดี